คนเดียวครับก็ชีวิตมันตัวคนเดียวพี่จะให้หนูไปกับใครล่ะ ส่วนใหญ่หนูเจอเพื่อนร่วมทางดีนะแต่เวลาไปอ่ะไปคนเดียวพี่เพราะหนูเป็นลูกคนเดียวหลานคนเดียวนะคะ จะขอแม่ไปก็คงไม่ให้ไปนอกจากว่าจะมาเล่าก็ต่อเมื่อเราผ่านทริปนั้นว่าเราเนี่ยหนูไปมานะอะไรเงี้ยเวลาโดนด่าก็โดนด่าทีเดียวแต่ถ้าแกรู้ว่าไปเชียงใหม่แกจะโทรมาตลอดจนแบบหมดหมดแล้วแกก็จะเป็นห่วง ปกติฝนใช้ชีวิตคนเดียวค่ะพี่เพราะถ้ามัวรอเจอเพื่อนส่วนใหญ่พอสนิทสนิทหน่อยเอาเชียร์ยืมตังค์เชียร์มันน่าคบไหมล่ะเพื่อนเนี่ยฝนไม่คบบอกไว้เลย ฝนอยู่ไปคนเดียวดีกว่าไปคนเดียวแต่ส่วนใหญ่เจอเพื่อนร่วมทางที่ดีมากรู้ป่ะ เจอเพื่อนที่แบบเหมือนบังเอิญเจอแล้วก็แบบคุยกันได้แบบเหมือนเหมือนเราไปเจอเพื่อนที่วัดอะชวนกันสวดมนต์เฉยเลยโอเควันพระวันพระหน้าเจอกันนะเนี่ยเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมทางที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีคำไหนอ่านไม่ไม่ออกเป็นอันนี้เป็นหนังสือบาลีนะอันนี้อ่านไม่ออกต้องอ่านว่าอะไรเพื่อนเนี่ยที่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยเราไม่รู้จักอะไรนะเรามาเจอที่นั่นเนี่ยเขาจะช่วยเรานี่อ่านอันนี้นะต้องออกเสียงแบบนี้แบบนี้นะโอเคพอสวดสวดสวดเสร็จแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวเจอกันวันพระใหญ่นะอะไรเงี้ยก็จะแยกย้ายแล้วเราก็เจอกันนี่คือเพื่อนร่วมทางที่ฝนมีนะส่วนใหญ่ก็จะมีทุกที่นะคะ แต่อย่างไอ้เพื่อนแบบเฮ้ยเธอเธอไปเปล่าเราไปคนเดียวไม่ได้เธอไปกับเราหน่อยเด็กเฮ้ยกูไม่มีตังค์ว่ะมึงหงอยกูปะล่ะ ส่วนใหญ่เจอแบบเนี้ยพี่ คิดว่าหนูอยากไปปะล่ะสมมติเงินหนูมีอยู่ห้าพันอะ ถ้าหนูจะเอาเพื่อนไปด้วยไม่ต้องเลี้ยงมันอะ แถมไม่เป็นความเป็นส่วนตัวอีกจะออกไปดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นอีนี่บอกแกแป๊บนึงฉันจะลงไอจีม้วนผมรอแป๊บนึงกว่ามึงจะม้วนผมเสร็จกว่าคุณจะสตาร์ทรถฝนมันเป็นคนปอนๆคือแบบหัวยังไงไงปุ๊บเอาน้ำขยี้ตาปุ๊บไปขับรถให้มันตาสว่างไปดูวิวแล้วจากนั้นดูวิวปุ๊บแล้วค่อยทาเมคอง makeup ค่อยแบบเซ็ตพงเซ็ตผมแต่ถ้ามีเพื่อนปุ๊บประสาทฝนจะแดกหนักกว่าเดิมรู้ป่ะ กว่าใจนี่ปุ๊บแก กูก่อยแป๊บนึงเฮ้ยไปดูวิวอ่ะคนเรามันก็แบบนะบิกินงบิกินี่หลุดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยม้วนผมก่อนม้วนผมม้วนผมม้วนผมปุ๊บเฮ้ยแกรถยังอ่ะทั้งๆที่มึงก็ต้องใส่ฟิลเตอร์ แต่งตัวขึ้นอยู่แล้วกว่าจะเดินทางอีก เป็นอย่างนี้แล้วจะถ่ายรูปพอกินอาหารทีนะ สั่งมาปุ๊บไอ้อย่างประสบการณ์มีไปกับเพื่อนเนี่ยเคยเจอมาแล้วถึงได้พูดมาได้ มันรำคาญมันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ลุยๆอย่างฝน สั่งอาหารเสร็จปุ๊บพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอาหารเช้าเอาแล้วแกแค่ไข่แล้วก็ขนมปังแล้วก็น้ำส้ม แกแป๊บนึงแกทำเป็นไอ้นี่หน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะทำเป็นแบบเผลอๆนะแกเอามุมเอามุมเผลอนะอะไรเงี้ย โอ้ยแค่แค่น้ำส้มกับ แซนด์วิชอะไรวะอะไรเงี้ยคือแบบมันต้องต้องถ่ายรูปแล้วเราเป็นคนที่แบบหืม จะรีบกินรีบจบมันก็ไม่ใช่เข้าใจว่า ต้องมารักษามารยาทหลังจากนั้นอ่ะทริปเดียวพอแต่ถ้าเพื่อนร่วมทางไม่มีอย่างนี้นะต่างคนต่างไปเจอที่นั่นเอาเธอมาจากไหนอ่ะเนี่ยเรามาจากกรุงเทพเรามาดูพระอาทิตย์ที่ดอยอินทนนท์นะอะไรเงี้ยแล้วเธออ่ะโหเรามาจากสุราษฎร์มาจากสุราษฎร์ทำไรไหนจริงเรามาพักที่กรุงเทพนั่นแหละเราก็ขับกันมาเนี่ยแหละแต่เราเป็นคนสุราษฎร์อะไรเงี้ยก็ล้อเออชื่ออะไรนะชื่อแอนโอเคชื่อชื่อฝนนะเธอคุ้นๆเราคุ้นๆเธออะเราก็คุ้นๆเธอเหมือนกันเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรา add ไลน์ add ไลน์กันนะไปไปมาปุ๊บพอถึงกรุงเทพปุ๊บเรารู้แล้วว่าเธอเป็นใคร <laughs> ก็แบบโอเครู้เรื่อง แล้วทริปต่อไปเราจะเจอกันอีกไหมบอกทริปต่อไปเธอไปไหนล่ะฉันจะไปตากอ๋อฉันกลับกรุงเทพแล้วจ้ะเออมันก็จะเป็นแบบเนี้ยใช่